พระหลวงปู่โต๊ะ พระสมเด็จปกโพปี 2518 เนื้อเกสร องค์ที่นำมาให้ชมเป็นบล็อกขอบเหลี่ยมนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับจะมีบล็อกขอบเหลี่ยมกับขอบมนนะครับ ขอบเหลี่ยมคือเป็นเหลี่ยมๆนี้นะครับ ถ้าขอบมนจะมนๆนะครับ และเนื้อจะเป็นเกสรแบบขุยๆนะครับออกขาวๆนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่าเกสรแช่น้ำมนต์ก็แล้วแต่แต่จริงๆไม่แช่น้ำมนต์นะครับ แต่แค่เป็นเนื้อ ขุยๆนะครับ อันนี้เป็นบล็อกขอบเหลี่ยมนะครับ โดยบล็อกขอบเหลี่ยมนะครับ ถ้าสวยนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้าท่านนี้จะเป็นลูกปิงปองเลยนะครับ คือเป็นลูกแบบเด้งๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเด้งๆขึ้นมาเลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเกสรโซนเข้มมีคราบแป้งเดิมๆลองพิมพ์แบบไม่ผ่านการใช้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ การพิจารณาความแท้นะครับ เนื้อที่สำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็ดูพิมพ์นะครับ องค์นี้ถือว่าทุกอย่างจุดเส้นรอยตัดติดชัดเจนทั้งหมดนะครับ มีคราบแป้งทั่วองค์คือพระได้เดิมนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ส่วนใหญ่ปกโพปี18เนี่ย ตัวหนังสือด้านหลังจะไม่ค่อยชัดนะครับ โดยปกโพปี18เนี่ยปลุกเสกทั้งหมด5ไตรมาสนะครับ คือรุ่นนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ปี2518นะครับ ถึง2523นะครับ แฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับ จะขายนะครับ ทุกรุ่นทุกพิมพ์ส่งรูปให้ดูได้ตาม ID ไลน์ด้านล่างนะครับ มาเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูครับ นี่นะครับจับมานะครับ องค์นี้ทำไมถึงบอกว่าสวย สวยมากดูนะครับ นี่นะครับคราบของเกสรนะครับ ทั่วองค์เลยนะครับ แล้วก็คราบแป้งรองพิมพ์ แม่พิมพ์กดคมลึกชัดมากๆ โพติดทุกโพ หน้าเป็นรูปปิงปองเลยนะครับ และดูพระได้เดิมจัดๆนะครับ พระแบบนี้นะครับก็เรียกพระไม่ผ่านการบูชาใช้เลยนะครับ เป็นพระเก่าเก็บ แล้วก็องค์นี้สังเกตไหมครับหนาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ จะหาตัวหนังสือชัดอย่างนี้นี่หายากแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอยตัดนะครับ ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ